เคยได้ยินคำว่ารีเซ็ตพลังงานกันไหมครับ แล้วถ้าเป็นการรีเซ็ตแบบสุดขั้วล่ะ มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของกิจกรรมฟื้นฟูจิตวิญญาณที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือเขาเอาความเชื่อโบราณมารวมกับแนวคิดแบบควอนตัม โอ้โห มันจะออกมาเป็นแบบไหน เราไปดูกันครับ คำถามนี้แหละครับ โอ้โห เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากๆเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือหัวใจสำคัญของกิจกรรมฟื้นฟูจิตวิญญาณที่ว่านี้ในบ้านเราเลยที่เขาบอกว่าจะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบพลิกชีวิตกันเลยทีเดียวเอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า กิจกรรมที่ว่านี้คือ Quantum Light Energy Reset ครับ ที่นำโดย Master แม่แก้ว คือลองนึกภาพตามนะครับ เขาเอาของที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามสุดๆ อย่างไฟ น้ำแข็ง แล้วก็ทองคำมารวมกันในพิธีกรรม เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าการรีเซ็ตพลังงานขั้นสูงสุด แค่ฟังก็รู้สึกทึ่งแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ แล้วเขาทำกันยังไงบ้าง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เราจะมาไล่ดูกันทีละสเต็ปเลยนะครับ มีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกันตั้งแต่การรีเซ็ตพลังงานไปจนถึงฟิสิกส์เชิงจิตวิญญาณ การชำระล้างด้วยไฟและน้ำแข็ง การเดินระบบประสาทใหม่ การผนึกด้วยทองคำและสุดท้ายคือการเปลี่ยนผ่านในระดับควอนตัม เรามาเริ่มกันที่เป้าหมายหลักของเขากันก่อนเลย เป้าหมายหลักที่เขาบอกไว้เลยนะครับก็คือ การล้างบางระบบพลังงานทั้งหมดของร่างกายเราเลย คือเหมือนการฟอร์แมตคอมพิวเตอร์เลยครับ เพื่อล้างบาดแผลเก่าๆ ความทรงจำที่ไม่ดีที่มันอาจจะสะสมมานาน ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ให้มันหมดไปเลย แล้วผลลัพธ์ที่เขาบอกว่าจะได้คืออะไรบ้าง ก็ตามนี้เลยครับ ทั้งการรีเซ็ตไขสันหลังกับสมอง กระตุ้นการไหลเวียนของน้ำหล่อเลี้ยงสมอง หรือที่เรียกว่า ซี เอส เอฟ ไปจนถึงการผ่อนคลายอมิกดาลาที่เป็นศูนย์กลางความกลัวในสมองของเรา แล้วก็ยังมีการใช้ใบพลูมาล้างสนามพลังงาน ใช้การช็อกด้วยน้ำแข็งขับพลังงานเก่าออกไป แล้วปิดท้ายด้วยการประทับโปรแกรมใหม่ลงบนกระดูกสันหลังด้วยทองคำ ฟังดูแล้วเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่ทั้งหมดนี้มันอยู่บนพื้นฐานการตีความฟิสิกส์กับจิตวิญญาณที่เฉพาะตัวมากๆเลยครับ ดังนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจคำศัพท์ของเขากันก่อน เอาละครับ เรามาถึงส่วนที่น่าสนใจมากๆแล้ว นั่นก็คือเรื่องของฟิสิกส์เชิงจิตวิญญาณ จุดนี้แหละครับที่เราจะเห็นว่าเขาเอานิยามที่ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์มากๆ มาอธิบายของที่ใช้ในพิธีกรรมแบบดั้งเดิม มันเป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งจริง ๆ อย่างแรกเลยใบพลูครับ ใบพลูธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันทั่วไปนี่แหละ แต่ในกิจกรรมนี้เขาให้คำนิยามมันใหม่เลยว่า มันคือ ตัวกรองชีวภาพ หรือ biofilter ครับ บอกว่ามันทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรอง คอยดูดซับพลังงานลบออกไประหว่างทำพิธี ไม่ใช่แค่ใบพลูนะครับ แม้แต่เปลวเทียนธรรมดาธรรมดาก็ถูกยกระดับขึ้นมาเหมือนกัน เขาเรียกมันว่าเลเซอร์โฟตอนครับ โอ้โห เหมือนเป็นเครื่องมือสุดไฮเทคที่ใช้ปรับจูนพลังงานในจักระทั้ง เจ็ด ของร่างกายเราได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว และสุดท้ายครับ ทองคำอันนี้คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยของการผสมผสานแนวคิดที่ว่านี้ เขาบอกว่าทองคำเปลวเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนตัวนำยิ่งยวด หรือ superconductor พูดง่ายๆก็คือ ทองคำไม่ใช่แค่ของสวยงามมีค่าอีกต่อไป แต่กลายเป็นเหมือนฮาร์ดไดรฟ์ทางจิตวิญญาณ ที่ใช้ผนึก หรือ save ข้อมูลใหม่ๆ รหัสจากจักรวาลลงบนร่างกายเราแบบถาวรเลยครับ พอเข้าใจคอนเซปต์เบื้องหลังแล้วนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันจริงๆสักที ซึ่งด่านแรกที่ต้องเจอ ก็คือการชำระล้างครั้งใหญ่ ที่ใช้ธาตุที่อยู่คนละขั้วอย่างไฟกับน้ำแข็งมาเจอกัน ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือธาตุสองขั้วเนี่ยเขาใช้ทำงานคนละหน้าที่กันเลย อย่างไฟจากพิธีกรรมกสิณไฟเตโชธาตุก็จะใช้เปลวเทียนที่ห่อด้วยใบพลูมาชำระล้างจักระทั้ง เจ็ด ส่วนน้ำแข็งในพิธีที่เรียกว่าช็อกเซลเนี่ย คือการแช่ตัวในอ่างน้ำแข็งเลยนะครับ เพื่อใช้ความเย็นสุดขั้วเนี่ยบีบอัด แล้วก็ขับพลังงานเก่าๆ ที่มันฝังรากลึกอยู่ในตัวเราให้ออกไปให้หมด แล้วที่บอกว่าเย็นสุดขั้วเนี่ย มันเย็นขนาดไหน อุณหภูมิเป้าหมายของอ่างน้ำแข็งคือ ติดลบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ ย้ำว่าติดลบนะครับ แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ ผู้เข้าร่วมต้องลงไปแช่แบบนี้ถึง สาม ครั้ง แค่คิดก็หนาวแล้วครับ หลังจากที่ผ่านด่านสุดขั้วของไฟกับน้ำแข็งมาแล้วนะครับ ร่างกายก็เหมือนถูกชำระล้างไปเปลาะหนึ่งแล้ว คราวนี้โฟกัสจะย้ายเข้ามาสู่แกนกลางของร่างกายเราเลย นั่นก็คือระบบประสาทส่วนกลางครับ ในขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าการรีเซ็ตกระดูกสันหลังครับ ผู้เข้าร่วมจะนอนคว่ำแล้วก็จะมีการนวดด้วยความร้อนไปตามแนวกระดูกสันหลังเลย โดยจะใช้ใบพลูร่วมกับสิ่งที่เรียกว่าผลึกความดีที่ผ่านการทำความร้อนมาแล้ว ทั้งหมดนี้เขาบอกว่าทำไปเพื่อกระตุ้นต่อมใต้สมอง และต่อมไพเนียล ซึ่งเป้าหมายสุดท้ายก็คือการกระตุ้นให้น้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลัง หรือ ซี เอส เอฟ เนี่ยมันไหลเวียนได้ดีขึ้น ซึ่งการไหลเวียนที่ว่านี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่าการไหลเวียนอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยชะล้างสารพิษ และพลังงานที่ยังตกค้างอยู่ให้หมดไป เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมที่สุดสำหรับขั้นตอนสุดท้ายครับ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของกระบวนการทั้งหมดเลย นั่นก็คือการผนึกด้วยทองคำหรือการลงรหัสธรรมะ หลังจากที่ร่างกายถูกชำระล้างและรีเซ็ตมาจนพร้อมแล้ว ตอนนี้แหละครับ คือเวลาที่จะติดตั้งโปรแกรมใหม่เข้าไป กระบวนการลงรหัสธรรมะนี้มี สี่ ขั้นตอนครับ เริ่มจากการเขียนรหัส คือผู้ประกอบพิธีจะใช้นิ้วหรือคริสตัลวาดสัญลักษณ์ลงไปบนกระดูกสันหลังทุกข้อเลย จากนั้นขั้นตอนที่ สอง คือ ผนึกด้วยทองคำก็คือการปิดทองคำเปลวทับสัญลักษณ์นั้นไปเลย เพื่อล็อกสิ่งที่เขาเรียกว่าคีย์โค้ดจักรวาลเอาไว้ ขั้นตอนที่ สาม คือการเชิญพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าองค์พระธรรม เข้ามาที่แผ่นหลังของผู้เข้าร่วม และสุดท้ายคือเชื่อมต่อวงจรครับ โดยจะวางมือไว้ที่ท้ายทอยกับก้นกบ เพื่อเหมือนกับเป็นการเดินสายไฟ ให้สนามพลังงานใหม่นี้ทำงานอย่างสมบูรณ์ เหมือนกับการประทับพิมพ์เขียวทางจิตวิญญาณชุดใหม่ลงบนร่างกายเราเลยครับ โห ผ่านพิธีกรรมที่ทั้งลึกซึ้งและซับซ้อนมาขนาดนี้แล้ว และบทสรุปสุดท้าย การเปลี่ยนผ่านระดับควอนตัมที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ คำสัญญาของกิจกรรมนี้ก็คือ การเปลี่ยนคนคนหนึ่งจากที่เคยแบกพลังงานเก่าๆมาตลอด ให้กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยโปรแกรมชุดใหม่ที่ถูกลงรหัสมาจากเบื้องบน พูดง่ายๆก็คือ เขากำลังนำเสนอเส้นทางสู่การเป็นคนใหม่ที่จับต้องได้ผ่านพิธีกรรมต่างๆ โดยใช้ภาษาของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียุคใหม่ มาอธิบายความเชื่อทางจิตวิญญาณได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า การลงรหัสตัวตนใหม่ มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ แล้วจุดร่วมหรือจุดตัดระหว่างความเชื่อ พิธีกรรม และการสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ในโลกของ wellness หรือสุขภาวะยุคใหม่แบบนี้ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ